ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับคำนามกันแล้วล่ะค่ะว่าคำนามคืออะไร คำนามมีกี่ชนิด แล้วเมื่อเรานำคำนามนั้นนะไปใช้ในประโยคไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียนเนี่ยคำนามทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะคะ โดยเราจะเริ่มกันที่คำนิยามของคำนามกันก่อนว่าคำนามคืออะไร คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ สิ่งต่างๆ รอบตัวเรานะคะ รวมทั้งสิ่งที่เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ด้วย มีตัวอย่างอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ คำนามที่ใช้เรียกชื่อคน people ก็จะมี man คนผู้ชาย doctor หมอ girl เด็กผู้หญิง John ชื่อผู้ชายที่ชื่อ John children เด็กๆ mother แม่ ส่วนคำนามที่ใช้เรียกชื่อสัตว์ animals monkey ลิง tiger เสือ cat แมว dog สุนัข cow แม่วัว puppy ลูกสุนัข และก็คำนามที่ใช้เรียกชื่อสิ่งของ things เช่น box กล่อง table โต๊ะ book หนังสือ cake ขนมเค้ก water น้ำ shirt เสื้อเชิ้ต แล้วก็คำนามที่ใช้เรียกชื่อสถานที่ places นะคะก็จะมี house บ้าน school โรงเรียน bank ธนาคาร Thailand ประเทศไทย park สวนสาธารณะ room ห้อง ส่วนคำนามนะคะที่เป็นนามธรรมนะคะที่จับต้องไม่ได้เป็นแค่ชื่อเป็นแค่ไอเดียความคิดเห็นอะไรพวกนี้ ก็อย่างเช่น happiness ความสุข love ความรัก feeling ความรู้สึก air อากาศ agreement ข้อตกลง แล้วก็พวกวันต่างๆ อย่างเช่น Monday วันจันทร์ ทีนี้คำนามคนสัตว์สิ่งของสถานที่ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เมื่อเรานำมาคัดแยกหรือจัดแบ่งประเภทแล้วเนี่ยมันมีกี่ชนิด มันมีกี่ประเภทนะคะคำนามเนี่ยจริงๆแล้วแบ่งได้หลายประเภทมากแล้วแต่ตำราแต่ละตำราจะจัดแบ่งจำนวนแต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างออกไปนะคะ บางตำราอาจจะมากกว่านี้ บางตำราอาจจะน้อยกว่านี้ ขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องการโฟกัสที่คำนามชนิดไหนนะคะ ส่วนครูในที่นี้ครูจัดแบ่งออกเป็นกลุ่มๆค่ะ เป็นกลุ่มๆได้ ห้า ประเภทใหญ่ ๆ นะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง หนึ่ง common noun กับ proper noun common ก็คือคำนามทั่วๆไป proper noun ก็คือคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจง สอง concrete noun กับ abstract noun concrete noun ก็คือคำนามที่เป็นรูปธรรม ส่วน abstract ก็คือคำนามที่เป็นนามธรรม กลุ่มที่ สาม ก็คือ gender noun gender noun ก็คือคำนามที่แบ่งตามเพศนะคะ หรือเรียกว่าเพศของคำนาม กลุ่มที่ สี่ ก็คือ countable noun กับ uncountable noun countable noun ก็คือนามที่นับได้ ส่วน uncountable noun ก็คือนามที่นับไม่ได้ กลุ่มสุดท้ายที่จัดแบ่งมา collective noun collective noun คืออะไรคือคำนามนะคะ ที่บ่งบอกถึงความเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะ เอาละค่ะ เพื่อความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างของคำแต่ละชนิดกันค่ะ โดยเราจะเริ่มกันที่ common noun กับ proper noun common noun เนี่ยก็คือคำนามทั่ว ๆ ไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ว่าจะเป็นคนไหนสิ่งไหน เช่น doctor หมอ man คนผู้ชาย girl เด็กผู้หญิง ball ลูกบอล dog สุนัข school โรงเรียน box กล่อง window หน้าต่าง bank ธนาคาร car รถยนต์ student นักเรียน children เด็กๆ sugar น้ำตาล water น้ำ oil น้ำมัน meat เนื้อสัตว์ ส่วน proper noun proper noun ก็คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงนะคะ ใช้เรียกเจาะจงคนสัตว์สิ่งของสถานที่หรือชื่อยี่ห้อของสินค้านะคะ เช่น John นะคะ ก็ชื่อคนที่เป็นผู้ชายที่ชื่อ John Betty ก็คือชื่อผู้หญิง Thailand ประเทศไทย China ประเทศจีน Apple ก็คือชื่อยี่ห้อสินค้า ยี่ห้อ Apple นะคะ ใครๆก็รู้จักใช่ไหมอ่า Thames แม่น้ำ Thames เค เอฟ ซี ก็คือยี่ห้อร้านขายไก่ทอด Brownie ในที่นี้ดูเหมือนจะเป็นชื่อขนมนะคะ แต่ว่ามันขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ก็คือมันไม่ใช่ Brownie ทั่วๆไปละ มันเป็นชื่อเฉพาะ ซึ่งสมมติว่าครูมีสุนัขสีน้ำตาล ครูอาจจะตั้งชื่อมันชื่อ Brownie ก็ได้ เพราะฉะนั้น Brownie เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงที่ครูตั้งไว้สำหรับชื่อหมาของครู proper noun เนี่ยนะคะ จะเป็นคำที่ถ้าสังเกตแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวใหญ่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งในประโยค ต้นประโยค ท้ายประโยค ไม่ว่าตำแหน่งไหนเนี่ย มันจะขึ้นต้นตัวใหญ่เสมอค่ะ ลองดูตัวอย่างค่ะ อย่างเช่น George is in Japan now. George ก็คือชื่อคนใช่ไหมคะ Japan ชื่อประเทศเห็นไหมคะ ก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ I'm going to meet him on Monday. Monday ก็คือวันต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็คือชื่อเฉพาะเหมือนกัน กลุ่มถัดมาก็จะเป็น concrete noun กับ abstract noun concrete noun คืออะไร concrete noun ก็คือคำนามที่เป็นพวกรูปธรรม รับรู้ผ่านสัมผัสทั้ง ห้า นะคะ สัมผัสทั้ง ห้า ก็มีอะไรบ้าง มีตาดู หูฟังหรือได้ยินนะคะ จมูกก็ได้กลิ่นหรือดมกลิ่น มือสัมผัสจับต้อง แล้วก็ลิ้นไว้ชิมลิ้มรส ตัวอย่างเช่น phone โทรศัพท์ noise เสียง เห็นไหมคะ noise เรามองไม่เห็นเนาะ แต่เราได้ยินนะคะ dog สุนัข rainbow รุ้ง Mary ชื่อคนผู้หญิง sky ท้องฟ้า perfume น้ำหอม flower ดอกไม้ ส่วน abstract noun abstract noun ก็คือคำนามที่เป็นพวกคำที่เป็นนามธรรมนะคะ เป็นแค่ชื่อเรียก ไม่มีรูปร่างให้สัมผัสจับต้องได้ ก็คือใช้บอกอาการ บอกสภาวะ บอกความรู้สึกหรือการรับรู้ผ่านจิตใจนะคะ เช่น love ความรัก happiness ความสุข beauty ความงาม knowledge ความรู้ agreement ข้อตกลง sleeping การนอนหลับ ชนิดของคำนามกลุ่มถัดมาค่ะก็คือ gender noun gender noun นี่ก็คือเพศของคำนาม หรือคำนามที่เราจัดแบ่งตามเพศนั่นเองนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ เพศก็คือ เพศแรกก็คือ masculine masculine ก็คือเพศชายนะคะ เพศชายมีอะไรบ้าง father พ่อ man คนผู้ชาย king พระเจ้าแผ่นดิน uncle ลุง boy เด็กผู้ชาย ส่วนแบ่งตามเพศที่ สอง ก็คือ feminine feminine ก็คือเพศหญิง เพศหญิงก็มี mother แม่ woman ผู้หญิง queen พระราชินี aunt ป้า girl เด็กผู้หญิง แบ่งตามเพศที่ สาม ก็คือ common common ก็คือ สอง เพศ ความหมายของคำว่า สอง เพศนี่ก็หมายถึงว่าเป็นได้ทั้งเพศหญิงก็ได้ เพศชายก็ได้นะคะ อย่างเช่น teacher ครู doctor หมอ officer พนักงาน children เด็กๆ student นักเรียน พวกนี้นี่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ครูเป็นผู้หญิงก็ได้ ครูเป็นผู้ชายก็ได้ เด็กๆก็มีทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ท้ายสุดก็คือ neutral neutral ก็คือไม่มีเพศนะคะ ไม่มีเพศเช่นอะไรบ้าง box กล่อง tree ต้นไม้ oil น้ำมัน rock ก้อนหิน house บ้าน ถัดมาค่ะ countable noun กับ uncountable noun นะคะ countable noun คืออะไร countable noun ก็คือคำนามที่นับได้นะคะ ถ้าเรานับได้หนึ่งเนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่า singular noun singular noun ก็คือคำนามเอกพจน์นะคะ แต่ถ้านับได้มากกว่าหนึ่งเราก็จะเรียกว่า plural noun ก็คือคำนามพหูพจน์นั่นเองนะคะ เช่น table โต๊ะ child เด็ก boys เด็กผู้ชายหลายคน men ผู้ชายหลายคน books หนังสือหลายเล่ม star ดาวหลายดวงนะคะ woman ผู้หญิง dentist หมอฟัน ส่วนหลักการการเปลี่ยนคำนามจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ว่ามีกฎเกณฑ์อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวครูจะทำคลิปแยกออกมาอธิบายต่างหากทีหลังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องแล้วแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ จะได้รู้ว่าเวลานั้นครูทำออกมาแล้วนะคะ ทุกคนจะได้มาดูได้ ส่วน uncountable noun ก็คือคำนามที่นับไม่ได้นะคะ นับไม่ได้เนี่ยนะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือพวกคำนามนะคะที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าเล็กมาก มีขนาดเล็กมากนะคะ แล้วก็มีจำนวนมากๆ ซึ่งโดยปกติเราก็จะไม่นับกันใช่ไหมคะ เพราะมันเยอะมากนะคะ นอกจากเราจะไปเน้นนะคะ อย่างเช่น เราจะเน้นว่าข้าวเม็ดหนึ่งสองเม็ดหล่นอยู่ที่พื้นอันเนี้ยเราจะนับมัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่มาเยอะๆนะคะ เป็นจำนวนมากๆ เราจะไม่นับนะคะ ว่าเรากินข้าวไปวันนี้ฉันกินข้าวไปกี่เม็ดเนี่ย เราก็จะไม่มานั่งนับนะคะ เราจะนับเป็นหน่วยภาชนะของมัน หรือคำนามที่เป็นประเภทพวกเป็นของเหลว เป็นก๊าซนะคะ ก็คือพวกนี้จะมีรูปทรงหลากหลายนะคะ เราก็จะไม่นับเหมือนกัน แล้วเราจัดให้คำนามที่นับไม่ได้เนี่ยนะคะ จัดอยู่ในประเภทพวก singular noun ก็คือคำนามเอกพจน์นั่นเองนะคะ ตัวอย่างมีอะไรบ้าง Rice ข้าวนะคะ gold ทองคำ meat เนื้อสัตว์ salt เกลือ pepper พริกไทย water น้ำ butter เนย chocolate ช็อกโกแลต bread ขนมปัง คำนามประเภทสุดท้ายก็คือ collective noun นะคะ collective noun คืออะไร ก็คือคำนามนะที่เป็นหมวดหมู่ ใช้บอกความเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นหมู่คณะของคนสัตว์สิ่งของ เช่นอะไรบ้าง แถวแรกนะคะ group group ก็คือกลุ่ม crowd crowd ก็คือฝูงชน class class นี่ก็คืออาจจะเป็นชนชั้น ชั้นเรียนหรือประเภทหรือชนิด team ก็คือทีมทับศัพท์ไปเลย ตัวอย่างเช่น a class of students ก็คือนักเรียนหนึ่งชั้นเรียนนะคะ อย่างนี้เป็นต้น แถวที่สองค่ะ flock flock ก็คือพวกฝูงสัตว์ ฝูงชนนะคะ herd กับ flock ก็คือมีความหมายเหมือนกันก็คือเป็นกลุ่มคำนะคะ herd เนี่ยก็คือเป็นได้ทั้งฝูงสัตว์ แล้วก็ฝูงฝูงชนได้เหมือนกัน school school ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงโรงเรียนนะคะ จะหมายถึงฝูงปลาหรือฝูงสัตว์น้ำนั่นเอง colony colony นี่ก็คือกลุ่มคนในอาณานิคม หรือเป็นหมู่เป็นคณะเป็นเหล่าเป็นพวก ตัวอย่างเช่น a flock of sheep ฝูงแกะนั่นเองนะคะ ตัวอย่างแถวที่ สาม ค่ะ bunch bunch นี่ก็คืออะไรที่เป็นเป็นพวงพวงเป็นกระจุกกระจุกนะคะ เช่นพวกพวงองุ่นนะคะ อะไรประเภทนี้ เป็นเครือ เป็นกำกำเช่นดอกไม้ก็เป็นกำกำอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ bundle bundle ก็คืออะไรที่เป็นมัดเป็นห่อห่อ pack ก็คือเป็นหีบห่อนะคะหรือจะเป็นพวกเป็นกลุ่มเป็นแก๊งก็ได้แล้วก็ใช้ pack เหมือนกัน deck deck ก็คือใช้สำหรับสำหรับไพ่นะคะ ตัวอย่างเช่น a bunch of keys ก็คือกุญแจหนึ่งพวง ตัวอย่างแถวสุดท้ายค่ะ stack stack ก็คืออะไรที่กองนะคะ กองเป็นสิ่งของที่กองซ้อนๆกันอยู่ land แผ่นดินหรืออาณาบริเวณนะคะ series series นี่ก็คือกลุ่มของสิ่งของก็ได้ หรือชุดของสิ่งของหรือสิ่งที่มีความต่อเนื่องกันนะคะ อย่างเช่นเป็นหนังใช่ไหมคะ ก็เป็นซีรีส์ซีรีส์อะไรอย่างนี้ pile pile ก็คืออะไรที่สุมๆ ทับๆกันเป็นกองรวมกัน ตัวอย่างเช่น a pile of books นะคะ ก็คือหนังสือนะคะหนึ่งกอง และหัวข้อสุดท้ายนะคะที่เราจะเรียนกันในคลิปนี้ก็คือหน้าที่ของคำนามนั่นเอง หลังจากที่เรารู้แล้วว่าคำนามคืออะไร มีอะไรบ้างนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าเมื่อเราจะนำคำนามนั้นไปใช้พูดหรือใช้เขียนเนี่ยคำนามจะอยู่ในตำแหน่งไหน และทำหน้าที่อะไรบ้างในประโยคนะคะคำนามทำหน้าที่อะไรในประโยคหนึ่งเป็นประธานของประโยค ตัวอย่างเช่น Mary reads a book นะคะ Mary อ่านหนังสือนะคะ Mary ก็คือ Mary ก็คือเป็นประธานของประโยคนี้เองนะคะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ My grandpa is eighty years old ก็คือปู่ของฉันเนี่ยอายุ แปดสิบ ปีแล้ว grandpa นะคะก็คือเป็นคำนามที่เป็นประธานของประโยค ประธานของประโยคหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า subject ก็ได้นะคะ ประธานนี่คือ subject ก็คือคนที่ทำกริยาหรือถูกทำกริยานั้นๆ หน้าที่ที่สองก็คือเป็นกรรมของกริยา กรรมก็คือเป็น object เป็น object ของกริยาตัวอย่างเดิมเลยค่ะ Mary reads a book Mary อ่านหนังสือ ก็แสดงว่ากรรมก็คือผู้ถูกกระทำถูกไหมคะ อะไรถูกกระทำก็คือ book นั่นเองก็คือถูกอ่านนะคะ เพราะฉะนั้น a book เนี่ยก็คือเป็นกรรมของกริยา read ตัวอย่างถัดมาเช่น I like dogs ฉันชอบสุนัข จะสังเกตว่ากรรมเนี่ยของกริยาคือผู้ถูกกระทำเนี่ยมันต้องใช้กับกริยาที่ต้องการกรรมมารับนะคะ อย่างเช่น ฉันชอบชอบอะไร ฉันเขียนเขียนอะไรนะคะ ฉันกินกินอะไร แต่ถ้าบอกฉันวิ่งฉันนอนมันมันไม่มีกรรมมารองรับ อันนั้นเราก็จะไม่ได้มีคำนามมาตามหลังพวก verb ชนิดนั้นนะคะะอย่างเช่นตัวอย่างนี้ I like dogs งั้น dogs เป็นคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของ verb ก็คือกรรมของ like นั่นเอง หน้าที่ที่ สาม ค่ะ เป็นส่วนเติมเต็ม อย่างเช่น Anna is a teacher Anna เป็นคุณครูนะคะ ส่วนเติมเต็มคือส่วนไหนก็คือส่วน a teacher เป็นการบอกว่า Anna กับ teacher คือคนคนเดียวกัน อีกตัวอย่างหนึ่ง My friend is a scientist เพื่อนของฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ My friend ก็คือเพื่อนของฉัน ส่วนเติมเต็มก็คือบอกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเป็น object ของ preposition นะคะ หรือกรรมของบุพบท บุพบทนี่ก็คือ preposition นะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เกี่ยวกับชนิดต่างๆของคำภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งครูมีอธิบายคร่าวๆ และให้ตัวอย่างไว้แล้วนะดูตัวอย่างนี้ค่ะ Jane studies English with Anna นะคะฉะนั้นเราจะรู้ละเราจะเห็นละ มองไปแล้วปุ๊บ เราก็จะรู้ว่า preposition คือตัวไหนคะ คือ with นั่นเอง ฉะนั้นกรรมของ with หรือกรรมของบุพบทก็คือ Anna นั่นเอง ตัวอย่างถัดมาค่ะ ประสิทธิ์ comes from Thailand ประสิทธิ์มาจากประเทศไทยหา preposition ค่ะ preposition อยู่ไหนคะ from นะคะ from คือ preposition นั้นคำนามที่อยู่หลัง preposition ก็คือ Thailand นั่นเอง ก็ทำหน้าที่เป็น object ของ preposition ทีนี้เราก็จะรู้แล้วนะคะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเห็น preposition หรือคำบุพบทแล้วเนี่ยคำที่ตามหลังของ preposition หรือบุพบทเนี่ยจะต้องเป็นคำนามหรือกลุ่มของคำนามเสมอนะคะ หน้าที่ที่ ห้าทำหน้าที่ขยายนามหรือแทนคำนาม หน้าที่นี้หรือหัวข้อนี้จะเรียกว่า position preposition เนี่ยส่วนใหญ่จะเรียนกันในระดับที่สูงขึ้น อาจจะเป็นมมต้นไปปลายหรือมปลายขึ้นไปที่จะเรียนเรื่องนี้นะคะ ทีนี้ apposition ทีนี้ apposition อยู่ตรงไหน ดูตัวอย่างค่ะ My friend Mary my friend will leave school this year นะคะเราจะเห็นว่าอะไรคะ Mary เพื่อนของฉันจะลาออกจากโรงเรียนในปีนี้ เราจะเห็นว่ามันมีคอมมาใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรที่คั่นระหว่างคอมมาเนี่ยมันเหมือนเป็นขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้ามันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น my friend ทำหน้าที่ขยายว่า Mary Mary คนไหน ก็คือคนที่เป็นเพื่อนของฉันนั่นเอง ต่อมาค่ะ ทำหน้าที่เป็น adjective ขยายคำนามตัวอื่น คำนามส่วนใหญ่ที่เรามองในนี้นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมา เราจะเห็นว่ามีคำนามสองคำนะคะ เหมือนเป็น compound noun นะก็คือเอาคำนามมามาประกอบกันนะคะ อย่างเช่น bus ก็คำนาม driver ก็คำนาม school ก็คำนาม bus ก็คำนาม pet คำนาม shop คำนาม picture คำนาม frame คำนาม ทุกคำนี้เป็นคำนามเดียวๆ มันเป็นคำนามหมด ทีนี้เอามารวมกันนะคะ bus driver ก็กลายเป็นอะไรคะ คนขับรถบัส school bus รถโรงเรียน pet shop ก็คือร้านที่ขายอาหารสัตว์ picture frame ก็คือกรอบรูป คำนามหลักเนี่ยจะอยู่ข้างหลังนะคะ ส่วนคำนามที่อยู่ข้างหน้ามัน เช่น bus school pet picture อันนี้แหละค่ะ ก็คือคำนามที่ทำหน้าที่เป็น adjective ละเพราะอะไรคะ เพราะ adjective ทำหน้าที่ขยายคำนามถูกไหมคะ หรือให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำนามนั้นๆ bus ก็คือขยาย driver school ขยาย bus pet ขยาย shop picture ขยาย frame อีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ The school bus is coming soon. The school bus ก็คือรถโรงเรียน is coming soon ก็คือจะมาเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นคำนามนะคะ ที่เราเห็นก็คือ school bus ถูกไหมคะ แล้วก็ school มาทำหน้าที่ขยาย bus ให้บอกรายละเอียดว่าเป็นบัสชนิดไหนก็คือบัสที่เป็นบัสของโรงเรียนก็คือรถโรงเรียนนั่นเอง เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคำนามนะคะ ว่าคำนามคืออะไร การแบ่งคำนามแบ่งได้เป็นกี่ประเภท แล้วมันทำหน้าที่อะไรบ้างในประโยค หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับคำนาม ส่วนหลักการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์นะคะ ว่ามีกฎอะไรบ้างเนี่ยครูก็จะทำคลิปแยกอธิบายไว้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ